สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ วันนี้เป็นคลิปพลังงานของความรักนะคะ ความรู้สึกบางอย่างที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณนะคะ กับเรื่องราวความรักในครั้งนี้ที่ทุกคนกำลังที่จะได้พบเจอนะคะ ใครโสดยกมือขึ้นนะคะ ใครมีคนคุยยกมือขึ้นนะคะ ใครรู้จักใครแล้วนะคะ แล้วก็เดินความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เรามาดูซิว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอในครั้งนี้นะคะ หลับตาลงค่ะ ทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้ สูดลมหายใจเข้าออก 2-3 ครั้ง ปล่อยจิตใจให้ว่างๆ หรือว่าดึงดูดนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครโสดนะคะ เตรียมนะคะ รับบางสิ่งบางอย่างที่ไพ่อยากจะบอก ให้กับคุณได้ทราบต่อไปนี้ได้เลยค่ะ เรามาดูซิว่า ไพ่ต้องการจะบอกอะไร เกี่ยวกับความรักของคุณในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันมีความรู้สึกบางอย่างนะคะที่ต้องทำคลิปนี้นะคะทุกคน ไพ่ต้องการจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเร็วๆนี้ค่ะ Judgment แน่นอนค่ะ มัน เป็นเรื่องของการเปิดใจนะคะ ไม่ว่า อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางท่านอาจจะได้รับรู้ความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความจริงกับจากใครบางคนนะคะ ความจริงนั้นน่ะก็คือเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาที่เรากระทำไว้หรือว่าที่เขากระทำไว้นั่นเองนะคะ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมามันกำลังที่จะส่งผลลัพธ์ให้คุณได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ และบางท่านนะคะ อาจจะได้เขาเรียกว่าพูดคุยตกลงในความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์ไหมอะไรยังไงนะคะ บางท่านเขาเรียกว่าตกลงที่จะเป็นอะไรกันนะคะในความสัมพันธ์ ทีนี้ Judgment คือการเปิดใจนะคะ การเปิดใจรับรู้ความจริง เปิดใจพูดความรู้สึกภายในบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างอยู่นะคะ การสร้างความสัมพันธ์ การรู้จักใครสักคนหนึ่ง หรือว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ควรที่จะปิดอารมณ์ ปิดเรื่องของความรู้สึกนะคะ เปิดใจ เปิดความรู้สึกพูดความจริง ไม่มีปิดกั้น เขาเรียกว่าไม่มีความอีโก้ ที่แบบต้องรอให้บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นหรือว่าอะไรบางอย่าง เช่นเขาอาจจะ ขอคำตอบหรือว่าอาจจะอยากรู้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างจากในหัวใจของคุณนะคะ มันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พูดความจริง แล้วก็ที่พูดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความจริงกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ และก็ความจริงนั้นไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ ยอมรับกับความจริงและเดินหน้าต่อไปนะคะ ความจริงนั้นอาจจะทำให้คุณได้บีบคั้นพูดในความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับคนคนนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับใคร แล้วมันยังไม่มีโอกาสได้บอก แล้วเสียโอกาสนั้นพลาดไป มันกลายเป็นเรื่องราวความอึดอัดความไม่สบายใจที่มันเป็นปมอยู่ในใจนั่นเอง ถ้ามีโอกาสได้พูด พูดในสิ่งนั้น พูดโดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่ามันจะ ได้หรือไม่ได้มันจะเป็นยังไงไม่ต้องกังวล รู้สึกว่าความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่พูดที่เปิดใจที่บอกไป แล้วก็รอให้ผลลัพธ์นั้นมันเกิดขึ้น ว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือยอมรับในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ Judgment นะคะ การตกลงการพูดความจริงนะคะ ใครบางคนเก่าๆกำลังที่จะกลับมาค่ะ บางท่านอาจจะมีใคร กลับมาทำให้คุณต้องตัดสินใจต้องเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความรักที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณในครั้งนี้ค่ะ 7ไม้เท้า ไม่ต้องกลัวเพราะว่าความรักที่คุณกำลังที่ได้พบเจอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดีไม่ดีอะไรก็ตามแต่ แต่ขอให้มั่นใจไว้ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น 7ไม้เท้าคือการอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง มั่นคงและก็หนักแน่นภายในจิตใจและจิตวิญญาณของคุณเอง ถึงใช่ไม่ใช่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ยอมรับกับสิ่งนั้นและเดินหน้าต่อไปในวันของเรา เพราะคุณจะได้เจอความรักที่ดีกว่าและคนที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ10เหรียญ คุณกำลังได้เจอความรักที่ดีแน่นอนนะคะ ความรักที่มั่นคงระยะยาว บอกเลยว่า อะไรก็ตามแต่ค่ะ ที่ได้มาเร็วๆ และมันจะไปเร็ว มันจะสูญเสีย มันจะถูกความเจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้น แต่ถ้าอะไรรู้สึกว่ามันไปอย่างช้าๆ แล้วก็ให้เราได้เรียนรู้อะไรระหว่างทางในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะเป็นคู่ชีวิต เป็น partner กันนะคะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่กันและกัน แต่มันจะต้องพิสูจน์ในเรื่องของระยะทาง คำพูด แล้วก็การกระทำ แล้วก็พิสูจน์ในเรื่องรอบตัวด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ อยู่ที่คุณตัดสินใจ 10 เหรียญคือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง ความมั่งคั่งในความสัมพันธ์ พบเจอคู่ชีวิต คู่แท้นะคะ หุ้นส่วนชีวิตเข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆนะคะ บางท่านโสดเนี่ยจะเจอความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ความสัมพันธ์ระยะยาวไกลๆ เพราะฉะนั้นมองมุมมองความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวไกลๆ ช้าๆ ใจเย็นๆ ได้พร้าเล่มงาม คนที่ใช่จะอยู่กับคุณ คนที่ไม่ใช่เดี๋ยวก็จะออกไป นั่นก็คือการ judgment นั่นเองนะคะ และเชื่อมั่นเสมอว่า เขาจะต้องรักในแบบที่คุณเป็นนะคะ คุณก็จะต้องรักเขาในแบบที่เขาเป็นเหมือนกัน แต่คนทั้งสองคนเมื่อเป็นรักแท้คู่ชีวิตกันแล้ว จะต้องอยากต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนเวอร์ชั่นของตัวเองเพื่อเป็นอะไรที่เป็น brand new นะคะ เป็นอะไรใหม่ๆเพื่อตัวเองมากกว่านะคะ ทำเพื่อตัวเองมากกว่าที่จะทำเพื่อเขา มันจะไม่ฝืน มันจะไม่พยายาม แต่มันจะเป็นไปตามธรรมชาติ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นั่นคือพลังงานความรักที่ flow นะคะ แล้วก็ดีขึ้นเป็น step ในความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่จะได้เจอ ไพ่ต้องการบอกอะไรเกี่ยวกับความรัก ที่คุณกำลังได้พบเจอคะ 7 ดาบ บางอย่างนะคะ บางท่านอาจจะเจอใครที่เขาฉลาดแล้วก็เก่งมากๆนะคะ ฉลาดที่จะเซอร์ไพรส์ ฉลาดที่จะเรียนรู้แล้วก็รู้จักคุณ ฉลาดที่จะเข้าหาคุณนะคะ อาจจะพบเจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อกับคนคนนี้รู้สึกทึ่งในตัวตนเขา ทึ่งในคำพูด ทึ่งในการกระทำ ทึ่งในบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกเอะใจตลอดเวลานะคะ และบางท่านอาจจะได้ พบเจอกับใครที่ไม่ดีก่อนนะคะ ใครที่เข้ามารู้สึกว่าเป็นอะไรที่รวดเร็ว เอะใจไว้ก่อนค่ะว่าเป็นคนไม่ดีหรือเปล่านะคะ คุณจะถูกทดสอบในเรื่องของความรักแบบระยะทางการกระทำเกิดขึ้นระหว่างคนทั้งสองคนนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง มองกลับไป ย้อนนึกเสมอว่า เราเคยเจ็บปวดและเสียใจมาอย่างไร และคนที่เข้ามาจะไม่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจ แต่เราก็ต้องยับยั้งอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้นะคะ Two of Cups ค่ะ คุณกำลังได้เจอคนคนหนึ่งที่เขามี เก่ง ฉลาด มีความท้าทาย มีความสามารถนะคะ ชอบเซอร์ไพรส์นะคะ ชอบทำอะไรเก็บรายละเอียดของคุณ แล้วก็ชอบเซอร์ไพรส์ ชอบพูดอะไรที่คุณรู้สึกทึ่งนะ คุณจะเจอคนที่ Amazing แล้วก็ทึ่งมากๆนะคะ นั่นก็คือ Two of Cups นั่นเอง คุณจะเจอใครบางคนที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปนะคะ ใครโสดออกเดทออฟไลน์ออนไลน์ได้เลย แต่ก็ต้องระวังคนไม่ดีก่อน เพราะว่าคุณจะพบเจอใครที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ใช่ แต่สุดท้ายไม่ใช่ เราต้องเดทกับเขาก่อนเดทแรกเราถึงจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ และคำว่าใช่หรือไม่ใช่ มันจะอยู่ที่จิตวิญญาณและความรู้สึกของเรา มันจะไม่ใช่ความคิด ถ้าเป็นความคิด คิดว่าใช่ ไม่ใช่แล้ว นะคะ ความรู้สึกหัวใจของคุณเท่านั้นที่จะบอกว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ คุณกำลังได้พบเจอใครสักคนหนึ่ง อย่างที่บอกค่ะ เป็นพลังงานของ Soul Connection หรือว่า Twin Flame นะคะ True Love รักแท้ที่กำลังเข้ามา คนที่คุณเคยรู้จัก ในความสัมพันธ์ กำลังจะกลับเข้ามาด้วย นี่คือ reconciliation หรือว่าการกลับมาอีกครั้งของใครบางคนที่คุณและเขามี เคยพบเจอกันมาแล้ว เป็นคู่ชีวิต partnership ของคุณที่คุณกำลังที่ได้พบเจอ แน่นอนค่ะ ความรักพลังงานของคุณส่งผลอิทธิพลในเรื่องของจิตวิญญาณ การตื่นรู้ ไม่ว่าจะเป็นรักแท้หรือว่า soul connection หรือว่า twin flame การตื่นรู้ของกันและกันเพื่อเติบโตนะคะ การเป็นกระจกสะท้อนถึงกันและกัน เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณความรู้สึก เพื่อพัฒนาตัวตนของคุณไปสู่อีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปสู่คนที่ perfect แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ perfect 100% ขนาดนั้นสำหรับใครก็ตามหรือว่าสำหรับคุณก็ตาม แต่ว่าเขาจะรู้สึกว่า perfect และเต็มร้อยมากๆสำหรับคุณนะคะ คุณจะพบเจอใครที่รู้สึกว่าทึ่งแล้วก็ Amazing มากๆนะคะ ตกหลุมรักรักแรกพบที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ และบางท่านกำลังที่จะก้าวเข้าสู่การ commitment เกิดขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ การกลับมาครั้งนี้ของใครบางคนนะคะ กลายเป็นเรื่องราวของการ commitment การวางแผนอนาคตร่วมกันเกิดขึ้น แต่บางท่านการกลับมาของใครบางคนในครั้งนี้ เป็นการพบเจอกันแบบที่ไม่บังเอิญนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นความรักที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ Two of Cups พลังงานของคนที่ใช่คู่เหมือนนะคะ คุณและเขาจะมีอะไรที่ละม้ายคล้ายกันนะคะ นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยนะคะ บางท่านกำลังได้ตัดสินใจกับอะไรเก่าๆนะคะ แล้วก็ เป็นโสดกับตัวเอง enjoy กับชีวิตของตัวเอง สักพักสักระยะหนึ่งก่อนค่ะ 1 ปี 2 ปีขึ้นไป แล้วคุณค่อยเปิดใจก็ได้ หรือว่าช่วงระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าโสดแบบเต็มอิ่มมากๆนะคะ หลังจากนั้นถ้าคุณเปิดใจก็ได้ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเพิ่งจะโสดมา หรือว่าเพิ่งจะแบบ ผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะ ไพ่ต้องการบอกความรัก ที่กำลังจะเกิดขึ้น กับคุณค่ะ 1 เหรียญ 3 เหรียญค่ะ เขาคนนี้มาพร้อมความโชคดีนะคะ การกลับมา ระหว่างคุณและเขานั้น เป็นโชคดีซึ่งกันและกัน เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของกันและกันนะคะ คุณจะได้รับคุณค่าคู่ควรกับความรักที่เป็น ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจริง ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริง เพราะความรักความสัมพันธ์ที่รอคอยนั้นบอกเลยว่ามันมีคุณค่าและคู่ควรกับสิ่งที่คุณรอคอยมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่แพรวๆ เป็นอะไรที่ Amazing อย่างที่บอกว่ามันจะรู้สึกว่า โชคดีมากๆที่ได้เจอเขาคนนี้ เขาจะนำโชคในเรื่องของการเงิน โชคในเรื่องของการงานมาให้คุณด้วย และเขาเป็นคนที่เกิดมาทำเพื่อคุณเลย เกิดมาเพื่อพบเจอกับคุณ เกิดมาเพื่อหาหนทาง หาทุกสิ่งทุกอย่าง ค้นคว้า หาทางมาพบเจอกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอะไรก็ตามออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะคะ และเขาจะรู้ทันทีว่าคุณ คือคนที่ใช่ของเขานั่นเองค่ะ ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง บางท่านนะคะ กำลังได้พบเจอกับใครที่ เขาเรียกว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ถึงขั้น พลิกชีวิตของคุณไปตลอดกาล การมาของใครของคนคนนี้เขามี power คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกว่าคุณ อาจจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าเป็นหนุ่มนักธุรกิจนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นคนที่แบบ ขยันขันแข็งทำงานนะคะ หนักแน่นแล้วก็มั่นคงนะคะ หรือเขาคนนั้นเป็นคนที่ขยันทำงาน ขยันเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ทำให้คุณลำบากในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นทุกข์หรือว่าอะไรก็ตาม เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขามั่นคงหนักแน่น แล้วก็ไม่ฝืนในความสัมพันธ์นะคะ มีพื้นที่ระหว่างคุณและเขาค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ บอกเลยว่าโชคชะตาพลิกผันให้คุณได้พบเจอกับเขาอย่างไม่คาดคิดเกิดขึ้น คุณจะกำลังได้พบเจอพลังงานที่ higher สูงขึ้นไป พลังงานที่สูงกว่าที่เคยได้ที่คุณได้พบเจอแม้กระทั่งสเปคในหัวใจของคุณเป็นยังไง ความฝันของคุณเป็นจริงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ อย่าลืมว่าพลังแห่งแรงดึงดูดนะคะ เราต้อง list สเปคของเราขึ้นมานะคะ สเปคของเราเป็นยังไงนะคะ แบบไหนนะคะ ชอบ ความ friendly ดูดีมีเสน่ห์ชอบผู้ชายใส่แว่นตา หรือชอบผู้ชายที่ส่วนสูงอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นเหมือนสเปคที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เป็นคนในฝัน คนในจินตนาการที่คุณรู้สึกถึง ที่คุณอยากสัมผัสกับเขาคนนี้นะคะ ในช่วงที่คุณมีความสุข และคุณ in love กับตัวเองมากๆ คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้อย่างไม่คาดคิดค่ะ บอกเลยว่าโชคชะตานำพาให้คุณได้มาพบเจอเขาในช่วงจังหวะที่ใช่ของชีวิต เพราะว่าความรักของคุณส่งผลอิทธิพลในเรื่องของจิตวิญญาณ ในการตื่นรู้ของกันและกันเกิดมาเป็นคู่บุญบารมีนะคะ คู่ที่ผลักดันในเรื่องของการงานหน้าที่การงาน แล้วก็คู่ในเรื่องของการสร้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างชีวิต การสร้างสังคมหรืออะไรแบบนี้ก็ตามนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานที่มหัศจรรย์มากๆเลย กับความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะกำลังที่ได้พบเจอ และเขาจะทำให้ energy พลังงานของคุณเปลี่ยนไปนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักที่ คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ แต่ต้องระวังให้ดีระหว่างทางมีเรื่องที่ต้องให้พิสูจน์นะคะ มีเรื่องที่ต้องให้ได้เอะใจ มีเรื่องที่ต้องให้เรียนรู้ ตลอดระยะเวลานะคะ ในช่วงเวลาที่คุณได้พบเจอเขาหรือว่ายังไม่เคยพบเจอนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นประสบการณ์ของคุณ เก็บเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างไว้ แล้วมันจะสอนและสะท้อนให้คุณและเขาได้พบเจอกันในวันนั้น และทำให้ได้สะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของกันและกันด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านบอกเลยว่ามีเกณฑ์ได้ถูกมั่นหมายขอแต่งงานนะคะ หรือว่าการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ กับใครที่รู้สึกว่าสานความสัมพันธ์มานานแล้วนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะหลายปีแล้วนะคะสำหรับบางท่านมีอนาคตร่วมกันวางแผนตกลงปรึกษาหารือกับ การจะทำอนาคตกันอย่างจริงจังแล้วนะคะ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้เป็นการแบบเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างของกันและกัน คือใช่ คือช่วงจังหวะที่ใช่แล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เจอค่ะ เปิดใจได้เลยนะคะ ตัดพลังงานเก่าๆออกไป แล้วคุณจะเจอคู่ที่เขากำลังมาหาคุณ เป็นคู่ที่ น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ที่คุณกำลังได้พบเจอ คุณจะรู้ แล้วคุณจะรู้ว่าการรอคอยมันคุ้มค่ามากๆแค่ไหนนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ 8 ดาบนะคะ ทำไมต้องเป็น 8 ดาบนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ อย่ายึดติดกับอะไรที่เดิมๆนะคะ เช่นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่กล้ากลัวปิดกั้นตัวเอง คุณจะไม่ได้พบเจอเขานะคะ จงเปิดใจให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปอย่างธรรมชาติ ให้มันรู้สึกโฟลว์ให้มันรู้สึกมีความสุขนะคะ ให้มันรู้สึกว่าตกหลุมรักตัวเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความใจร้อนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ภายในใจที่ยังติดอยู่ความใจร้อนต้องปล่อยวาง แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบผู้ใหญ่มั่นคงนะคะ ยิ่งนานวันยิ่งเติบโตยิ่งมั่นคงนะคะ แต่ถ้าอะไรรู้สึกว่ามันมีความใจร้อนมันจะเกิดเรื่องราวของ toxic เกิดขึ้น ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอต่อไปนี้ 1 ไม้เท้านะคะ Passion ค่ะ บางท่านอาจจะมีใครใหม่ๆเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่าจีบคุณนะคะ 9 เหรียญจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณมีความเก่งค่ะ แล้วก็ในเรื่องราวของความรัก บอกเลยว่า คุณต้องปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติมากที่สุดนะคะ โฟกัสเรื่องงานและก็เรื่องเงินตอนนี้นะคะ และโฟกัสการเดินหน้าสู่หนทางบางอย่างกับตัวเองนะคะ เช่นชีวิตของคุณคืออะไร คุณต้องการอะไร คุณตามหาอะไรนะคะ ต้องการอะไร เมื่อคุณยุ่งวุ่นวายกับงาน ยุ่งวุ่นวายกับ enjoy ชีวิตของตัวเองมากๆเลย วันนั้นคุณจะถูกดึงดูดบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ เพราะว่าเรื่องของความรักของคุณ เกิดเรื่องของการ commitment เกิดเรื่องของการพบเจอใครบางคน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้พบเจอกับเขา เพราะมีเรื่องของ DY เข้ามาทั้งคู่นั่นเอง เป็นเรื่องของ soul connection นะคะ การกลับมาของใครบางคนนะคะ ในครั้งนี้ที่คุณกำลังได้พบเจอ เป็นรักแรกพบและเป็นรักครั้งสุดท้ายของคุณ แต่บางท่านการกลับมาครั้งนี้เป็นความรักครั้งสุดท้ายที่ได้แต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่ามั่นหมายนะคะ commitment กันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะ เตรียมพบได้เลยกับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของคุณจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นหยินหยางนะคะ นี่คือน้ำกับไฟนะคะ ที่เจอกันแล้วมันรู้สึกว่า มันมีพลังบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทั้งเคมีทั้งบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ากันนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดู message นะคะ ความรัก ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ ขอพลังงานความรักค่ะ 10 ดาบ ขอพลังงานความรักที่คุณกำลังจะได้พบเจอค่ะ 10 เหรียญ สวยงามมากๆเลยนะคะ 10 ดาบ 10 เหรียญ ใจเย็นๆ อย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป มันจบแล้วค่ะนะคะ อะไรที่รู้สึกว่า มันจบแล้ว มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นเรื่องราวของอิสระเสรีที่คุณกำลังที่ได้พบเจอ คุณกำลังได้พบเจอความรักที่เป็นอิสระ ความสุขนะคะ Happy Ending นะคะ มันคือการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ 10 ดาบบางสิ่งบางอย่างจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ นั่นก็คือ 10 เหรียญความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขความมั่นคงของครอบครัว ความมั่นคงของความสัมพันธ์ เห็นไหมคะว่า 10 เหรียญขึ้นมา2ใบ 10 เหรียญขึ้นมา2ใบ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณกำลังได้พบเจอกับความสัมพันธ์ของความรักที่มั่นคงปลอดภัยอบอุ่นนะคะ แล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆที่สุดเลย ไม่ว่าจะสมบูรณ์แบบเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าการมีลูกนะคะ การสมบูรณ์แบบในเรื่องของอยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตนะคะ แน่นอนค่ะความรักของคุณส่งผลในเรื่องของจิตวิญญาณ DY ที่กำลังสื่อสารบอกคุณ ให้คุณได้รู้ว่าความรักของคุณนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็มีคุณค่ามากๆเหลือเกินที่จะได้เจอ เป็นความสัมพันธ์แบบระยะยาวจริงๆนะคะ อยู่ด้วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะ สร้างทรัพย์สินเงินทองด้วยกันนะคะ และมันเป็นความรักที่ปลอดภัยมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะนั้น 10 ดาบ 10 เหรียญคือการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างอิสระเสรีนะคะ การกลับมาของใครบางคนคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนในอดีตชาติหรือว่าคนที่คุณได้มีช่วงเวลาโรแมนติกด้วยกันแล้ว จะกลับมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่เป็นรัก นิรันดร์ด้วยกันนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าอิสรภาพในเรื่องของการงาน อิสรภาพเรื่องของการเงิน อิสรภาพเรื่องของความรักนะคะ ครอบครัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานความรัก ความผูกพันที่รอคอย เดินทางมาหาคุณค่ะ คุณกำลังก้าวเข้าสู่การเดินทางของความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ความรักทุกๆคนที่กำลังจะได้เจอค่ะ We are soulmates นะคะ คุณและเขาคือ soulmate คือเนื้อคู่กันค่ะ เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงจริงๆกันและกัน เนื้อคู่คู่ชีวิตของกันและกันค่ะ เกิดมาเพื่อรักกัน เกิดมาเพื่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกัน อีกไม่นานคุณจะได้พบเจอกับเขานะคะ หรือบางท่านเจอแล้วค่ะ บอกเลยว่า มันกำลังก้าวต่อไปนะคะ ขอพลังงานความรักค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณและเขา ฝันถึงกันนะคะ คุณกับเขาอยู่ในความฝันด้วยกันนะคะ บางครั้งคุณฝันถึงเขา บางครั้งเขาฝันถึงคุณ ความรู้สึกผูกพันเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณนะคะ รู้สึกแล้วก็ฝันถึงกัน We have been together in dreams นะคะ นี่คือความรักความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆที่คุณกำลังที่ได้พบเจอ กับความรักความผูกพันที่ ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สบายใจแล้วนะคะ รู้สึกว่า ต้องทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไร แต่นี่คือไพ่ต้องการจะบอกกับทุกๆคนแล้วนะคะ ทีนี้มาขอ Romance Angels ค่ะ สัก 2-3 ใบนะคะ ขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ ขอพลังงานความรักค่ะ ที่ทุกคนจะได้เจอ ขอพลังงานความรักค่ะ Trickster เห็นไหมคะว่า เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่คุณขอ และความรักของคุณแน่นอนค่ะ ส่งผลในเรื่อง spiritual นะคะ ส่งผลอิทธิพล ในเรื่องของจิตวิญญาณของคนทั้งคู่ สามารถ มองตาก็รู้ใจ สามารถเข้าใจกันและกันได้ สัมผัสแล้วก็ฝันถึงกัน แล้วก็รู้สึกถึงกันและกันได้ ในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยกัน Make the effort ค่ะ ทำความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ให้น่ารักนะ เพราะว่ามันจะมีไกด์นะคะ เป็น step by step ให้คุณได้รู้ เช่นธรรมชาติเสียงเพลงนะคะ DIY ของคนทั้งสองคน เพื่อที่จะบอกแล้วก็ไกด์นำทางคุณค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอ very soon clearly design นะคะ อะไรที่คุณต้องการค่ะ แล้วก็มีความสุข enjoy กับมัน แล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วนะคะ เมื่อเรามีความสุข มีพลังงานแรงดึงดูดที่ดีกับตัวเอง มันจะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะคะ มันจะยิ่งเข้ามาใกล้มากขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ New Love เป็น New Person ค่ะ เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ และเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆ เขาคนนี้จะมาคุกเข่า ขอคุณแต่งงานนะคะ จะมาเป็นสุภาพบุรุษนะคะ นำพาคุณไปสู่ดินแดนแห่งรักแท้ เป็นสุภาพสตรีที่สามารถดูแลนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของคุณตลอดไปคนเดียวเท่านั้นนะคะ นี่คือ New Love ของคุณค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็พิเศษมากๆจริงๆนะคะ ออกมาบอกเสมอ Keep an open mind ค่ะ ว่า soulmate ของคุณนะ แตกต่างจากคนที่คุณเจอนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มากๆ ด้านหลังเป็น flirt การจีบค่ะนะคะ การออกเดทการจีบของกันและกันนะคะ คนคนนี้มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของพวกพ้องพี่น้องบริวารของเขานะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ ก็ได้ หรือเป็นที่รักของครอบครัวนั่นเองนะคะ มีหน้าที่รับผิดชอบ อาจจะดูดุจริงจังแล้วก็ขึงขังนะคะ มี passion มีพลังในตัวเองมากๆเลย คุณอาจจะเจอใครที่เขามี energy เหมือนคุณ ทำงานเก่งดุดังจริงจังนะคะ คือมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันและเหมือนกันเพราะว่าเป็น Two of Cups นะคะ เป็นพลังงานที่หยินหยางนะที่เข้ากันได้ทุกเรื่องแต่มีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะต่างชาติทางไกลอายุที่ต่างกันมากๆ บางท่านต่างกัน 10 กว่าปีขึ้นไป บางท่านไล่เลี่ยกันนะคะ แล้วก็นี่คือพลังงานของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ความรักแท้ที่คุณกำลังที่ได้พบเจอนั้นยิ่งใหญ่มากๆเหลือเกินที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือพลังงานของทุกๆคน ขอให้ทุกคนเจอและประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักเร็วๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ